เอาละครับคุณหมอครับตอนนี้ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้จักกับไตให้มันมากขึ้นเราเริ่มจากอยู่ตรงไหนก่อนดีกว่าครับคุณหมอ
ที่เอวทั้งสองข้างครับ
ซ้ายขวา
ใช่ใช่
ที่เขาบอกว่าเหลือข้างเดียวก็อยู่ได้
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างบางคนเขาบอกถ้าทานยาเยอะๆไตจะทำงานหนัก
อ่าฮะ
ทำไมอ่ะทำไมไตต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นอ่ะ
ไตก็มีหน้าที่ขับของเสียใช่ไหมยาก็เป็น ของเสียอย่างหนึ่งบางทีก็มีพิษด้วยก็จะสะสมในไตแล้วก็ทำให้ไตเสื่อมไตวายได้
อ๋อเหรอ
แล้วเรื่องอาหารล่ะคะ
อาหารก็เหมือนกันอาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารพวกเนื้อสัตว์พวกโปรตีนพวกนี้จะเป็นของเสียที่ออกมาทางปัสสาวะครับ
อ๋อ โอ
ถ้าเกิ้ดกินเค็มจัดหรือว่ากินโปรตีนสูงๆไตก็ทำงานหนัก
โอ้ แล้วไอ้โรคไตเรื้อรังมันคืออะไรฮะ
คือเป็นโรคไตที่เนื้อไตค่อยๆสูญเสียไปถูกทำลายไปแล้วก็ทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็สุดท้ายก็เกิดไตวายแต่เป็นภัยเงียบอย่างหนึ่งบางทีไม่มีอาการ
มันไม่มีอาการแม้แต่นิดเดียวเลยครับที่มันแบบจะบ่งบอก
มีบ้างถ้าเกิดไตเสียไปสัก 70%
โอ้โห
โอ้โห
บางคนตัดไตไปข้างหนึ่งฮะ
ฮะ
ไตหายไป 50% ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ตัวเลยไม่มีอาการเลยครับ
ตาย
อืม
น่ากลัวนะมันอย่างนี้มันมีวิธีเขาเรียกว่าป้องกันไหมครับเพราะว่าอยู่ๆมันจะเป็นมันก็เป็นเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นจากพฤติกรรมในโรคไตนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราควบคุมการกินอาหารให้ถูกต้อง
ฮะ ครับ
เช่นเราอย่ากินเค็มมากนักนะเพราะว่าการกินเค็มคือเกลือโซเดียมนะครับมันจะต้องถูกขับออกทางไต
ฮะ ครับ
รวมทั้งพอกินเกลือมากๆเนี่ยมันจะบวมน้ำบวมน้ำทำให้เกิดความดันโลหิตสูงไตก็ถูกแรงดันสูงๆหรือว่าไตทำงานหนักว่างั้นเถอะก็จะทำให้ไตเสื่อมเร็ว
โอ้ อันนี้อะไรฮะเนี่ยคุณหมอฮะ
ตัวนี้เป็นเครื่องวัดความเค็มนะครับ
ครับ
กดมานี่เห็นไหมมันจะมีเปอร์เซ็นต์ซอลหรือเปอร์เซ็นต์เกลือ 0% แล้วก็หน้ายิ้มนะ
อ่า อ่ายิ้ม
หน้ายิ้ม
แต่ว่า
โอเค
โอเคแล้วก็จุ่มลงไป
ครับ จุ่ม แค่นี้เลยเหรอ
ในน้ำ อันนี้ก็จะเห็นเลยให้เห็นไหมเกิน
แช่ไปกี่นาที
0.9 ปุ๊บน่าจะหน้าบูดแล้ว
โอ้ โอ้ดีเหมือนกันเนาะ
ก็จะบอกได้ว่าเราจะควรจะทานมากทานน้อยถ้าหน้าบึ้งก็ควรจะทานน้อยหรือหลีกเลี่ยง
อ๋อ
คุณหมอคะและการวัดค่าไตเนี่ยค่าไตปกติของคนเราเท่าไหร่คะ
คือเขาจะวัดจากค่าเลือดเรียกว่าครีเอตินีน
ค่ะ
เรียกว่าของเสีย
ครับ
ไม่ควรจะเกิน 1 ถึง 1.2
ทีนี้สถิติของคนไทยที่เป็นโรคเนี่ยครับไตเนี่ย ติด top 5 ไหม
ติดนะติด
อุ้ยตาย
top 3 ของเอเชีย
My God.
รองจากญี่ปุ่นแล้วก็ ทางจีนนะฮะก็มาเป็นทางไทยกับสิงคโปร์นี่ใกล้ๆกัน
มันมีระดับของมันไหมฮะ
มีฮะเป็นระดับต้นคือระยะไตที่ 1-3 เรียกว่าไตทำงานประมาณสัก 30-100% เนี่ยเรียกว่าไต 1-3
ฮะ
แต่ถ้าต่ำกว่า 30% เรียกว่าไตระยะท้ายๆแล้ว
อืม
ถ้าต่ำกว่า 15% จะอาจจะต้องพิจารณาการล้างไต
โอ้โห
นั่นคือระยะที่ 5 ระยะสุดท้าย
ล้างไตนี่คือก่อนจะตัดทิ้งถูกไหมฮะ
เราไม่ตัดทิ้งนะเพียงแต่ว่าไตมันก็ฝ่อไปเองไม่ได้ตัดออกเครื่องไตเทียมอยู่นอกตัวแล้วก็เอาเลือดเข้าไปเป็นวงจร
อ๋อ
เข้าไปล้างครั้งหนึ่งประมาณ 2,000 บาทอาทิตย์หนึ่งทำ3 ครั้ง
ผมว่าดีสุดก็คือดูแลพฤติกรรมการกินหน่อย
ไม่เป็นจะดีที่สุด
อย่าเป็นแค่นั้นเองนะครับ
รุ่นใหญ่พาซ่า